สวัสดีครับอยู่กับ Pet Legacy นะครับในอัปเดตเพิ่งอัปเดตเลยนะครับผมกับอัปเดต Easter Egg ไข่นะครับผมไข่ Easter Egg นะเอ็นให้เราเก็บไข่น่าจะให้เราเก็บไข่ สามจุดใช่ไหมสามที่โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับเปิดเสียงนิดนึง โอเค ให้เราเก็บไข่แล้วใน forest ในป่า ในป่าแล้วก็ใน beach แล้วก็ในทะเลทราย โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะครับผมพอเราเปิดไข่เก็บไข่ครบแล้ว เราก็จะได้เป็นปลดล็อกตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดไข่กันเลยหาไข่หาไข่เก็บก่อน ไข่ใบแรกเรียบร้อยใช่ไหมเก็บแล้วโอเคใบที่สอง ใบที่สองไปทางไหนดิทางนี้ พรึบ เอ่อมันอยู่ตรงไหน ใบที่สองอยู่ตรงไหนวะ ไปทางนี้ ปึ๊บลองเดินหาดู ชึบชึบใช่ไหมใบที่สองอยู่ทางนี้ปะ เดินไปหาไข่ ชึบชึบนี่ไงเจอแล้ว แล้วก็ อีกใบหนึ่ง <coughs> อีกใบหนึ่งอยู่ไหน ต้องหาหาสามใบเพื่อปลดล็อก ถูกทางปะวะถูกแล้ว อีกใบน่าจะไปทางนู้น เดินไปเรื่อยๆ เดินตรงไปเรายังไม่ได้มี game pass อะไรสำหรับเกมนี้ เรากำลังทำการดูก่อนว่าเกมจะพัฒนา ทำให้เราน่าเล่นหรือเปล่าโอเค สำหรับ Easter egg ก็นี่ครับใบที่สามครบแล้วใช่ไหม ปึ๊บครบแล้วเราไปดูก่อนครบสามใบ เหมือนพอเก็บครบสามใบมันก็จะปลดล็อก ใช่ไหมนี่ หนึ่งสองสามสามใบ forest แล้วก็ไปเก็บอีกสามใบใน beach สามใบใน beach จึ๊บโอเคสามใบใน beach มันมีอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราต้องเราเราต้องเดินหาดูมันค่อนข้างใบใหญ่อยู่นะ น่าจะเก็บได้ไม่ยากแต่โอเค พี่ก็ไม่รู้ตำแหน่งมันที่แน่นอนเดี๋ยวนี่ไงหนึ่งใบ เก็บ ปึ๊บ ใบที่หนึ่ง อยู่ในทะเลทรายสามใบ อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก ชึบ อืมเหมือนจะเป็นร่อง ร่องน้ำอะไรสักอย่างหรือเปล่า นี่ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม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 นั่นใช่ด้วยเห็นแวบๆไป โอเคใบที่สอง ของด่านทะเลทรายแล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บในใบที่สามกัน ใบที่สามรู้สึกจะอยู่ตรงไหนไปดูเดินไปดู เจอไหม มันน่าจะไม่ต้องปีนขึ้นไปข้างบนนะโอเค เจอแล้วใบที่สาม ฮึบใบที่สาม เก็บครับชื่อไข่อะไรไม่รู้ไม่ได้อ่านลืม <laughs> โอเคครบแล้วต่อไปก็ไปที่ ในส่วนของทะเลทรายทะเลทรายเราก็เดินวนหนึ่งรอบเลย เพื่อหาไข่โอเค เราก็ไปเลยครับผม เดินวนสักหนึ่งรอบเพื่อหาไข่ นี่ไงโอ้โหอยู่ในน้ำ หนึ่งใบ เดินไป สักหนึ่งรอบเพื่อเจอตัว E ตัวที่เป็นระดับ Mythical คือตัวที่พี่อยู่กับพี่ตรงนี้ เจอแล้วหนึ่งใบ อืมฮึ ไข่เอ๋ยเจ้าอยู่ไหนอีกสองใบ ชึบชึบเจอยังเจอยัง เจอยังยังไม่เจอ เดินไปก่อน พึบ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 ตีตีเล่นๆไม่มีอะไรทำ <laughs> พึบไป พึบพึบพึบ เออ เอ้ยเจอสิงโตแต่สิงโตเรามีแล้ว เราไม่ได้ใช้แล้ว เออทำไมอีกสองใบมัน ไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหน <laughs> มันมันดูและหายากจัง นี่ไงอีกใบหนึ่งแล้วอีกใบนึงไง อีกใบหนึ่งอยู่ไหน สีเขียว ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายสำหรับไข่อยู่ตรงนี้ เอ่อ อยู่ไหนวะมันน่าจะดูไม่ยากนะ ในซอกนี้แน่เลย เหลือที่เดียวละ ไม่มีนี่ก็ไม่รู้ว่าไงละจ้าเอ๋อ้าวไม่มีเฉย เฮ้ยอยู่ไหนวะ หรือว่าซ่อนอยู่ในบ้านนั้น เดินหาดูก่อน ปึ๊บ นี่ไงอยู่นี่โอ้โห โดดเด่น โดดเด่นทำไมเราหาไม่เจอโอเคเราก็เก็บไข่ Easter egg ครบแล้วนะครับผมเราก็ทำการไปที่ป่าไม้เมืองแรกของเรานี่ประตูก็จะเปิดขึ้นมา เราก็ warp ไปเลยครับผม ปึ๊บ warp มาเราจะมาอยู่ในเมืองเอ่อเมืองไข่แล้วให้เราเก็บไข่เพื่อแลกของรางวัลหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองตีดูนะมันก็จะมีสี่สิบห้า กับเจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้อืม ให้เราฟาร์มไข่โอเคเดี๋ยวเราลองดู มันมีอะไรอยู่ในนั้น มันมี Robux ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองตีดู ยิงโอเคได้ไข่มาเดี๋ยวก่อน อันแรกมันสี่สิบห้าเหรออันนี้อ๋อมันจับไม่ได้มันต้องใช้ อ๋อมันคือบอลเพื่อมาจับสัตว์เลี้ยงในนี้โอเคเดี๋ยวเราเดินสำรวจ map ก่อน เราเดินสำรวจ map ก่อนอันนี้คือตัวอะไร ถ้าเราเจอตัวหายากเลยแล้วไม่มีที่จับ <laughs> โอเค ตี ตี ปึ๊บ ปึ๊บ มันคือตัวอะไร เดี๋ยวค่อยจับ เดี๋ยวค่อยจับ สามสิบสอง เราอยากได้เจ็ดร้อยห้าสิบ น่าจะจับได้ทันทีเลยใช่ไหม โอเค ยังไงเดี๋ยวพี่ขอฟาร์มสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมา โอเค แล้วนี่ก็คือเจ้าหินยักษ์ใหญ่นะครับผม ดู damage ของเขาสิ เยอะใช่ย่อยนะครับผม damage ประมาณ สอง เอ็ม หรือเปล่านะ เดี๋ยวโอเค อันนี้มีน้องคนหนึ่งมาตีอยู่แล้ว อันนี้ก็มีน้องบอมเข้ามาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้เงินจากยักษ์ใหญ่นี้เท่าไหร่นะครับ แต่มันต้องช่วยกันตีนะ ตีคนเดียวน่าจะใช้เวลานาน โอเค เดี๋ยวเราก็จะได้ไข่ อันนี้จะเป็นเจ้าหินยักษ์ไว้ฟาร์มไข่ของอัปเดตนี้นะครับ เราก็มาฟาร์มกันที่ตรงนี้เลย หรือเราจะเดินตีเพื่อหาสัตว์ลับ รู้ไม่รู้ว่ามันจะมีสัตว์ในระดับ mythic legend เป็นรูปแบบไหนนะครับผม เพราะว่าตอนนี้พี่ยังไม่เห็นเลยมันออกมาหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราดูเจ้ายักษ์ใหญ่นี้ก่อน จืบดูซิจะได้เงินเท่าไหร่กับเจ้ายักษ์ใหญ่ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินหาจับเจ้าสัตว์เลี้ยงต่างๆดูซิจะได้ไข่เท่าไหร่ จะแตกแล้ว <coughs> เจ้าหินมันจะแตกแล้ว เจ้าหินมันจะแตกแล้ว เอาแล้วนะ จะเริ่มแล้ว อือหือ อีกนิดเดียว เรียบร้อยฮะ ได้มาห้าร้อยหกสิบหก โอเค ได้มาห้าร้อยหกสิบหก กับเจ้ายักษ์ใหญ่ในการฟาร์ม เดี๋ยวเราก็จะตี เราน่าจะต้องใช้ไข่อันแรกก่อน อันนี้ damage เท่าไหร่วะ ปึ๊บ เอ้ย ได้ห้า กับลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบได้เท่าไหร่ ยักษ์ใหญ่เลือดเท่าไหร่นะ มีคนตีหรือยัง สอง เอ็ม สำหรับเจ้ายักษ์ใหญ่เลือด สอง เอ็ม แล้วก็เออ มาตรงนี้ไม่ยังจับไม่ได้ เพราะว่ามันให้ซื้อในบอล Easter egg ในการจับ เดี๋ยวเราก็จะตีไปด้วยเผื่อตัวที่เกิดใหม่จะเป็นตัวในระดับ epic เฮ้ย ตัว rare เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ตัว legend หรือ mythic มีหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค เราตีทางนี้ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ ทุ่งข้าว โอ้โห เกมเข้าทั้งทำภาพมาดี ลงรายละเอียดดี แต่อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเท่า <laughs> ไม่พูดดีกว่า มันเป็นเส้นเกินไป <laughs> โอเค อันนี้คือ อันนี้คืออะไรอะ ยังไม่เปิดอ่ะ ใช่ปะ shop shop zone นี่ไง เดี๋ยวเราแลกตรงนี้ แลกระดับ basic แลกไปสี่อัน โอเค เดี๋ยวเราลองจับเจ้าตัวนี้ก่อน เจ้าลูกเจี๊ยบ นี่ไงจับได้แล้ว Chicken เรามาดู damage เท่าไหร่ chicken chicken damage อยู่ที่สิบเก้าเลือดเจ็ดร้อยห้าสิบโอเค เอาไข่ไปเพิ่มก่อน อันนี้ chicken ก็อยู่ประมาณนั้น โอเค เราก็ตีไปก่อน เดี๋ยวเราไปจับจะ ไปจับตัวนั้น เพราะเรามีที่ฟาร์มแล้ว คือเจ้าตัวหินใหญ่ตัวนั้น ชึบตี ตี ตี chicken ลูกเจี๊ยบ มันคือลูกเจี๊ยบ เอ่อ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเจอแค่ตัวไก่แล้วก็ตัวสิงโตตัวนี้ เฮ้ย ตรงนี้ฟาร์มสบาย โอเค เฮ้ย ตรงนั้นสีแปลกๆปะ หรือว่าเป็นเงาเฉยๆโอเค อันนี้ระดับ epic ใช้บอลธรรมดาจับได้หรือเปล่านะ ในระดับ epic damage จะเท่าไหร่ โอเค เอาได้ โอเค มันคือแกะดำ แกะดำ damage อยู่ที่ เอ่อ นี่ damage อยู่ที่ห้าสิบสาม เลือด สองพัน โอเค แล้วก็เป็นไก่ตัวใหญ่ อันนี้ นี่ basic โอเค ไก่ตัวใหญ่ระดับ rare ตอนนี้เราเจอแค่สามตัวนะ ไม่แน่ใจว่ามีตัวอื่นหรือเปล่า โอเค ปึ๊บ จับ เอื้อ จับดิ โอเค ได้แล้ว ไก่ตัวนี้จะมี damage อยู่ที่ อืม ยี่สิบ เลือด เก้าร้อยห้าสิบ โอเค ตอนนี้ยังไม่เจอตัวที่มีระดับ Epic หรือว่า Legend เอ้ย ตัวที่มี Legend ยังไม่เจอตัวที่เป็น Legend แล้วก็ Mythical เลย เดี๋ยวเราไปตีฟาร์มเงินไปก่อนกัน โอเค เป็นไงครับสำหรับอัปเดตไข่ Easter egg น้องๆก็สามารถเดินตามพี่เพื่อเก็บไข่ได้เลยนะครับผม ง่ายๆ แล้วก็มาฟาร์มเพื่อมาจับสัตว์ใหม่ๆในด่านนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โชคดีครับผม